สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะเวลาเย็นๆอย่างนี้นะคะ ทุกวันพุธกลับมาพบกับอุ๋ยในรายการ Good Evening ค่ะ ซึ่งก็จะมีเรื่องราวสารพัดนะคะ มาฝากคุณผู้ชมอยู่เป็นประจำค่ะ วันนี้นะคะเราประเดิมเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ซึ่งคุณลูกศรเนี่ยรอคุณผู้ชมอยู่แล้วล่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วง Good Food Good Fight วันนี้นะคะ มีเรื่องหวานๆที่เชื่อว่าไม่มีใครอยากเจอค่ะ นั่นก็คือเรื่องของโรคเบาหวานนั่นเองค่ะ หลายคนที่เป็นเบาหวานทราบกันดีนะคะ ว่าเมื่อเป็นโรคนี้เนี่ยมันจะส่งผลเหมือน domino effect ค่ะ ไปดึงโรครายอื่นๆ ตามมาอีกเป็นขบวนลูกโซ่เลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยทำให้หลายคนต้องตายก่อนวัยนะคะ และที่สำคัญต้องทุกข์ทรมานจากอาการของโรคต่างๆ จนถึงลมหายใจสุดท้ายเลยทีเดียวค่ะ เรียกง่าย ๆ ว่าใช้ชีวิตแบบตายผ่อนส่งนั่นเองนะคะ วันนี้เลยอยากจะพาคุณผู้ชมไปคุยกับอาจารย์ณัฐวัฒน์เอกธีรเศรษฐ์ค่ะว่าทำไมเบาหวานถึงเป็นมหันตภัยร้ายขนาดนี้ และเราจะต่อสู้กับมันได้ยังไงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรามาคุยกับอาจารย์ณัฐวัฒน์ถึงเรื่องที่หลาย ๆ คนอยากรู้นั่นก็คือเบาหวานนะคะ
อ๋อครับ
เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องนี้กันก่อนเพื่อเป็นการเกริ่นให้คุณผู้ชมเข้าใจเบาหวานมากขึ้น เห็นบอกว่ามันมีอยู่2 type 2 type คือ1กับ2มันต่างกันยังไงคะ
ครับ หนึ่งนี่คือโดยมากเป็นกรรมพันธุ์
อ๋อ
เกิดมาก็เป็นเลยอาจจะอายุ
คือไม่ว่าจะใช้ชีวิตยังไงก็เป็นเบาหวาน
3 ขวบ4ขวบต่างๆตับอ่อนก็เริ่มไม่ทำงานแล้วนั่นก็ต้องรักษากันตลอดชีวิต
อืม อ๋อค่ะแล้ว
ไทป์ที่หนึ่งไทป์สองคือมาจากพฤติกรรมการบริโภคโดยตรง
type ที่ 2 คนไทยล่ะคะเป็นเบาหวานชนิดไหนมากที่สุด
ครับ ที่สองครับ
คือจากพฤติกรรม
พฤติกรรมการบริโภคประมาณ 85%
โอ้โห 85%เลยคือตัวเลขนี่ต่าง
ครับ
85 กับ
ต่างกันเลย
15 นี่โดดกันมากนะคะ
จากกรรมพันธุ์น้อยครับไม่เยอะน้อยมากน้อยมาก
ค่ะ ค่ะ เอ้เรามีวิธีเช็คตัวเองยังไงคะว่าอย่างการใช้ชีวิตอย่างเราแบบเนี้ยเรามีโอกาสเข้าข่ายเป็นโรคเบาหวานไหม
ถ้าเผื่อเราไม่เช็คเลือดนะแล้วก็เช็คจากเรื่องของการทานอาหาร
ค่ะ
เรื่องของตัวเราเองเช่นคนที่มีความเสี่ยงเป็นเบาหวานสูงก็หนึ่งคอแห้ง
ค่ะ หิวน้ำบ่อยอย่างเงี้ยฮะ
ตอนกลางวันคอแห้งต้องดื่มน้ำบ่อยสองปัสสาวะบ่อย
อ๋อ ค่ะ
สามก็คืออาการนอนไม่ค่อยหลับ
พูดถึงอาการที่อาจารย์บอกเนี่ยฟังดูมันก็สังเกตยากเหมือนกันแล้วหลายคนอาจจะมองข้ามนิดๆหน่อยๆหิวน้ำก็ดื่มน้ำไปอะไรแบบนี้นะคะ
ครับ ครับ ครับครับครับ
ก็เลยเหมือนทำให้มักจะปล่อยปละละเลย
ไม่รู้ ไม่รู้
จนกระทั่งเป็นเบาหวานในขั้นที่ค่อนข้างสูงหรือเปล่าคะ
สูงไปแล้วครับบางคนเจอเบาหวานตอนนั้นอาจจะน้ำตาลขึ้น300ก็มี
โอ้โห
200 กว่า300ก็คือมันไปเยอะแล้วนะฮะเป็นคือจริงๆเป็นมานานแล้วแหละ
ค่ะ แต่ไม่ได้
แต่ตัวเองไม่เคยตรวจร่างกายก็เลยไม่รู้
ใส่ใจ เห็นบอกว่าคนที่เป็นส่วนใหญ่เนี่ยนะคะไม่ค่อยกลัวเป็นเบาหวานเพราะว่าไม่ได้น่ากลัวเหมือนมะเร็งเป็นแล้วคือมีโอกาส
อืม ครับ สบายสบาย
ตายเร็วแต่เบาหวานถึงจะไม่ตายเร็วแต่เขาเรียกว่าเป็นโรคตายผ่อนส่งเพราะอะไรคะ
ตายผ่อนส่ง ผ่อนส่งเพราะว่าจากการคือผลข้างเคียงหรือพิษจากสารเคมีจากยา
ค่ะ
เพราะว่าคนเป็นเบาหวานนี่ไม่กินยาลดน้ำตาลอย่างเดียวกินยาลดความดันด้วยกินยาลดไขมันด้วยซึ่งพวกนี้มันมาเป็นชุด
อืม ยาคนเป็นเบาหวานก็มักจะแบบเยอะมาก
ใช่ครับ
ซึ่งยานี่ไปทำร้ายตับไตอีก
ทำลายอวัยวะข้างในเรา
ก็เลยกลายเป็นสองเด้ง
สะสม ใช่ครับหลายเด้งครับเป็นโรคความเสื่อมจริงๆโรคความเสื่อมมีประมาณ70โรคนะครับ
ค่ะ
แต่คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยอาจจะมีประมาณ6โรค7โรค5โรค
ค่ะ
แล้วแต่
ค่ะอย่างเช่นห้าโรคนี้คือ
ก็มีเรื่องของหัวใจหลอดเลือด
ค่ะ
เรื่องของไขมันเกาะตับ นะครับเรื่องของ
อ๋อ
นิ่วถุงน้ำดี
ค่ะ
เรื่องของไขมันสูง
ค่ะ
ความดันสูง
ความดันอ๋อ
ต้อกระจก
อ๋อมันจะตามมา
แล้วก็โรคไต
เป็นพรวนกับเบาหวานนำมาก่อนนะคะก็เรียกว่าโรคนี้จะไปจูงเพื่อนมาอีกหลายโรคเลยค่ะเพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงพยายามจะเตือนว่าอย่าเป็นกันอย่าเป็นกันเดี๋ยวมาคุยถึงเรื่องการป้องกันทีหลังแต่ตอนนี้เอาเรื่องของการบำบัดก่อน
ครับ อืมใช่ใช่ ครับ ครับ
ถ้าฟังอาจารย์อย่างนี้แล้วเนี่ยถ้าตัวสอนเองเป็นนะคะสอนก็ไม่อยากใช้ยาละเพราะรู้สึกไม่อยากทำร้ายร่างกายเพิ่ม
อืม ครับ ใช่
แนวทางเลือกอื่นๆมีอะไรคะ
ก็โภชนาการบำบัด โภชนาการบำบัดคือปรับอาหารใหม่แต่การปรับอาหารใหม่คือต้องปรับนิสัยก่อน
ค่ะ
เพราะคนเป็นเบาหวานมันจะติดอาหาร
อืม ถึงเป็น
ชอบกินของชอบถ้าไม่ได้กินจะหงุดหงิด
อ่า
ตรงนี้ต้องปรับตรงนี้ก่อน
ค่ะอาหารที่ต้องปรับเลยอาจารย์ยืนยันว่าต้องลดต้องละนี่คือ
แป้งกับน้ำตาล
ต้องเลี่ยง
ต้องละและลด
ละและลด
ครับ
อันนี้ก็ต้องละ
เดี๋ยวนี้ยิ่งร้ายมากคือขนมกรุบกรอบ
ค่ะ
คือมีสารเคมีปนเปื้อนมาด้วย
ยิ่งหนักเข้าไปอีก
ยิ่งหนักเข้าไปอีก
ค่ะเพราะฉะนั้น
ทำให้สารพิษในร่างกายสะสมเยอะมาก
ในส่วนของอาหารที่ต้องลดอาจารย์บอกตัวหัวใจหลักๆไปแล้วอาหารที่ต้องเพิ่มล่ะคะ
ต้องเพิ่มก็คือพวกโปรตีนที่มีคุณภาพสูง คนเป็นเบาหวานอยากจะบำบัดด้วยโภชนาการต้องกินโปรตีนคุณภาพสูง
อืม นั่นคือ
นั่นคือส่วนที่จะเอาไปใช้ในเรื่องของการซ่อมตับอ่อน
ค่ะ
ให้กลับมาแข็งแรง
ค่ะอย่างคนชาวบ้านทั่วไปอย่างสอนฟังสอนก็จะรู้สึกว่าอ๋อทานโปรตีนมาซ่อม
นะครับ ครับ อืม
ก็ต้องไปทานเนื้อสัตว์เยอะๆ
ไม่ใช่
ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เทคโนโลยีเดี๋ยวนี้นี่ทางด้านโภชนาการเขาใช้กรดอะมิโนกัน ซึ่งคนไทยยังใช้น้อยมากถ้าเดี๋ยวผมสังเกตดูยังไม่มีใครเริ่มใช้เลย
ค่ะ อืม ค่ะ
มีทางซีเกรนที่ของเราทีเดียวที่เราเริ่มใช้กรดอะมิโนเข้ามามีบทบาทในการปรับอาหารเพื่อซ่อมตับอ่อนอย่างมีคุณภาพสูงกลับมาเร็วมาก
เหรอคะ เหรอคะ
ครับ
คือเบาหวานเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะเกิดจากตับอ่อนเนี่ยมันผลิตอินซูลินได้น้อยลงเพราะฉะนั้นก็ต้องหัวใจสำคัญคือซ่อมตับอ่อน
ครับ ซ่อมมันก่อน
ซึ่งวิธีของอาจารย์คือการใช้อาหารบำบัดนะคะโดยใช้ธารแธนหรือว่าอาหารที่อาจารย์คิดค้นสูตรขึ้นมานี่ไปซ่อมตับอ่อนได้โดยตรงได้เร็วมากด้วย
ครับ ซ่อมตับอ่อนใช่ครับได้เร็วครับ
ฟังอย่างนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมทุกคนต้องอยากเห็นหน้าตาแล้วว่าธารแธนสูตรอาหารที่อาจารย์คิดเป็นยังไงอยู่ตรงนี้แล้วให้ชมกันนี่ค่ะในซองสำเร็จรูปแบบนี้นะคะมาง่ายๆทานสะดวกและขอบอกว่าเป็นอาหารที่อร่อยมากคือทานแล้วสนุกกับ
ใช่
enjoy เหมือนเรา enjoy ทานอาหารที่เราชอบค่ะ
ครับ เราออกแบบมาอย่างนั้นนะครับ
ทานอันนี้แทนอาหารหนึ่งมื้อนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ต้องไปทานข้าวปลาอาหารกับข้าวอะไรใดๆแล้วเพราะมีสารอาหารในนี้ครบ5 หมู่และที่สำคัญคือมีกรดอะมิโนที่อาจารย์บอกว่าจำเป็นในการสร้างโปรตีนครบ
ครับ ใช่ ครับใช้ซ่อมตับอ่อน
นะคะ อันนี้นะคะเป็นส่วนที่สอนชอบมากเลยคุณผู้ชมค่ะคือใส่ในนมถั่วเหลืองค่ะแต่จริงๆอาจารย์บอกว่าทำได้หลากหลายเมนูมากเลยนะคะจะเป็นยังไงวันนี้เรามีวิธีการสาธิตการทำธารแธนมาให้ชมกันค่ะส่วนผสมตรงหน้าน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะวันนี้เราจะทำเมนูมื้อไหนคะ
มื้อเช้าหรือเย็นก็ได้ครับ
เมนูนี้ชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อว่า Healthy Smoothie ครับอร่อยมาก
เรามาดูส่วนผสมก่อนนะคะมีอะไรบ้างคะ
อันแรกก็คือตัวแอปเปิล นะครับแอปเปิลนี่ก็คือให้พวกวิตามิน เกลือแร่นะครับสารเส้นใยนะครับอันต่อมาก็คือตัวกะหล่ำเนี่ยมีคุณค่าทางโภชนาการเหมือนบรอกโคลีแล้วต่อมาก็คือแครอทก็ให้พวกสารพวก เบต้าแคโรทีนในพืชธารแธน
ธารแธนนะคะ
เป็นอาหารทดแทนที่จะเป็นตัวเสริมเพื่อให้อาหารมื้อนี้เป็นอาหารครบหมู่มาจากธัญพืชรวม7ชนิดแล้วกรดอะมิโนเป็นอาหารครบหมู่ที่มีคุณภาพโปรตีนสูงมากใส่ผักที่เราเตรียมไว้เนี่ยใส่หยิบใส่หยิบใส่
ค่ะ อันนี้นมเปรี้ยวนะคะ
นมเปรี้ยว1กล่อง
ใส่1กล่องนะคะแล้วก็อันนี้น้ำแอปเปิ้ลซึ่งอาจารย์แนะนำว่าคั้นสดดีกว่านะคะ
ครับแล้วก็แอปเปิล 1 ถ้วย ครับแล้วก็มีน้ำแข็ง
น้ำแข็งใส่ไปเลยพร้อมกันหมดเลย
นิดหน่อยสุดท้ายก็จะใส่ตัวธัญพืชธารแธนนะครับ
ค่ะ อันนี้1ซอง
1ซองครับเสร็จแล้วเราก็นำไปปั่น
ค่ะ
เสร็จแล้วครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
โอ้โหเร็วจริงๆเป็นเมนูสอนว่ามื้อเช้าที่รวดเร็วมาก
รวดเร็วมากครับ
แล้วก็เป็นเมนูมื้อเย็นที่ไม่หนักเกินไป
ใช่ครับถูกต้อง เป็นไงครับอร่อยไหมครับ
เหมือนทานแหมจะบอกว่าเหมือนทานขนมแต่ฟังดูไม่ดีเนาะเหมือนไม่ดีแต่สุขภาพอร่อยเหมือนขนมเลยนะ
อร่อยมากครับใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่ามันมีความหวานของผลไม้แล้วก็น้ำแอปเปิ้ล อร่อยมากคุณผู้ชมค่ะแล้วมันอร่อยกว่าปกติเพราะว่า
ครับ
มันมีความกรุบๆเหมือนกับเราบดงาบดถั่วบดอะไรลงไปในนี้
ถูกต้องครับถูกต้อง
เห็นไหมคะบอกแล้วว่าอาหารสุขภาพก็อร่อยได้นะคะคุณผู้ชมถ้าสนใจอยากจะไปทำลองชิมกันแบบนี้บ้างก็โทรปรึกษาได้นะคะที่ 081341 10494 นะคะ โทรขอคำปรึกษาจากอาจารย์ในการวางแผนโภชนาการก็ได้ หรือว่าถ้าอยากจะลองชิมอาหารแบบนี้ก็โทรศัพท์ได้ที่เบอร์นี้เช่นกันเขาบอกว่าราคาไม่สูงด้วย คือถ้าเทียบกับสอนเคยมาคำนวณว่าเทียบกับราคาอาหารที่เป็นจานสมมติข้าวแกงก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
อาหารสุขภาพอันนี้เนี่ย
ถูกกว่าครับ
ถูกกว่าด้วยซ้ำ
ถูกกว่าครับ
แล้วครบ5หมู่มีกรดอะมิโนจำเป็นครบเรียกว่า1มื้อนี่คุณภาพ
ครับ สมบูรณ์แบบ
สมบูรณ์แบบมากกว่าอาหารทั่วไปแน่นอน
สมบูรณ์แบบ จะหาอาหารอย่างนี้ทานท้องตลาดไม่มีครับ
เอาละค่ะขอคำถามสุดท้ายอีกนิดนึงค่ะอาจารย์คะถ้าเราดูแลตัวเองด้วยวิธีนี้แบบจริงจังแบบที่อาจารย์วางแผนให้ในแต่ละคนก็ตามนะคะในกรณีป่วยแล้วเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ผลที่ได้มันจะเห็นว่าดีขึ้นขนาดไหนคะ
ต้องแบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มที่ไม่เคยใช้ยามาก่อนนะครับถ้าพบตัวเองเป็นเบาหวานเนี่ยถ้าได้มาปรับอาหารแบบสูตรของเราหรือกระบวนการแผนโภชนาการของเราเนี่ยจะฟื้นฟูได้เร็วมาก
ค่ะ เร็วมากในที่นี้คือ
น้ำตาล ใช้เวลา 2-3 เดือนจากน้ำตาล200กว่าเกือบ300เนี่ยมันจะลงมาเหลือประมาณ100กว่าแล้วก็กลับลงมาต่ำกว่า100ได้
เรียกว่าไม่ต้องพึ่งยาเลย
ไม่ต้องพึ่งยาเลยครับ
ค่ะแล้วกรณีคนที่ทานยาแล้วล่ะคะ
แล้ว คนที่ทานยาแล้วนี่อาจจะต้องใช้เวลานานกว่านั้น
ทำไมล่ะคะ
นะครับเพราะว่าพิษของยาสะสมในร่างกายเยอะเราต้องบำรุงร่างกายบำรุงตับอ่อนด้วยแล้วก็ต้องขับพิษยาออกด้วยดังนั้นร่างกายก็ต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูมากกว่า
เอาละค่ะวันนี้ใครเป็นเบาหวานฟังอาจารย์แล้วคงเบาใจขึ้นได้นะคะว่าเรายังมีอีกทางเลือกค่ะที่ไม่ต้องพึ่งยาที่ในสุดท้ายก็จะทำร้ายตับไตหัวใจเราต่อไป
ครับ ครับ
เรียกว่าเป็นผล domino effect เลยนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ครับครับยินดีครับ